ในการยืมรีโมทแต่ละครั้งอาจารย์จะต้องไปยืมที่ห้องสมุด ซึ่งในการยืมอาจารย์จะต้องเซ็นชื่อเพื่อขอรับรีโมททุกครั้ง ซึ่งอาจทำให้เสียเวลาหรือกรณีที่อาจารย์มาสายเนื่องจากการจราจรติดขัด หรือมีธุระแต่การคืนรีโมทก็จะต้องเซ็นชื่อคืนอีกครั้ง ส่วนระบบงานใหม่ จะช่วยอำนวยความสะดวกในการยืมรีโมท โดยการใช้เครื่องสแกน RFID เข้ามาช่วย ทำให้อาจารย์ไม่ต้องเซ็นชื่อยืม เพียงแค่ใช้บัตร RFID สแกนที่เครื่อง จากนั้นกดเลือกหมายเลขรีโมทที่ต้องการ ในเวลาคืนรีโมทก็เช่นเดียวกัน คือใช้บัตรสแกนในการคืน